เรามีแต่สิ่งดีๆรอบด้าน วันนี้นะคะได้คีย์หนึ่งเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ใครสามารถออกเอาไปใช้ได้ในชีวิตของคุณได้เลย หรือคุณขายของหรืออะไรก็แล้วแต่คุณรู้ไหมคะเออมีรุ่นพี่เขาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วเขาเขาทำก๋วยเตี๋ยวค่ะเขาทำร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งเขาขายชามละยี่สิบบาทค่ะเขาบอกเขาทำไม่ดีเลยเขาขายไม่ดีเลยช่วงนี้แต่พอเขาได้เอากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไปใช้แล้วเขาสามารถขายก๋วยเตี๋ยวได้เยอะมากเขาบอกว่าเขาขอบคุณเขาขอบคุณชามเส้นก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกหม้อน้ำซุปเส้นทุกอย่างโครงกระดูกน้ำซุปโต๊ะวางที่วางก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างแล้วเขาก็มองเห็นคนเนี่ยรอมาซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านเขาแล้วเขาก็มองเห็นเขามองเห็นจินตนาการเขาเขาพูดแล้วเขาก็จินตนาการแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยตลอดทุกวันทุกวันทุกวันเขาบอกว่าเขามองเห็นกระกระปุกที่ใส่เงินของเขาเนี่ยเป็นตะกร้าเลยแล้วก็เทลงมานับเงินมีแต่แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยซึ่งคุณคิดดูสิคะเขาเอามาใช้ในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างค่ะมันปรับเปลี่ยนได้หมดเลยว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรในการในในทุกด้านของชีวิตการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันเป็นสิ่งที่ใช้ได้หมดครูบาอาจารย์ของพี่วีหรือพวกพี่วีเองจะพูดถึงการทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์แต่พี่คนนี้เขากลับเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเขาคือเขาขายก๋วยเตี๋ยวมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์และเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมว่าเนี่ยค่ะการเปลี่ยนแปลงการปรับเอามาใช้กับชีวิตของเราพี่วีเคยได้ยินเกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับสุขภาพและพี่วีเองเอามาใช้กับเรื่องสุขภาพของตัวเองเรื่องความรักและเรื่องความสุขซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆและการงานการเงินเข้ามาทุกด้านเลยค่ะทุกคนค่ะคุณลองเอาไปใช้ดูการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลจะให้มันดีคุณจะต้องเรียนรู้นะพี่วีบอกเกริ่นอีกนิดนึงบอกเคล็ดอีกอันนึงคุณจะต้องไปดู The Neuron ค่ะ The Neuron เป็นภาพยนตร์ที่เป็นสารคดีของช่องสามคุณดูใน YouTube ได้เลย The Neuron มันจะเป็นกระบวนการทำงานของสมองของช่องสามนะคะเขาเคยเอาออกและพี่วีเองก็เคยใช้เขาบอกว่าเมื่อเราพูดในสิ่งที่เราปรารถนาพูดบ่อยๆพูดซ้ำๆพูดย้ำๆและจินตนาการไปร่วมมันจะทำงานง่ายมากแรกๆ